สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะโอ้โห ยกไปไหนนะกระท่อมเนี้ย ใครซื้อแล้วเนาะ ป๊าด
คุณทำอะไรเป็นอะไร
ฮะ ย้ายแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ย้ายไปไหนคะพี่ย้ายไปใส
ไหน
จะไปอยู่ไหน
ก็ ย้ายไปอยู่ที่อื่นไง
ย้ายไปอยู่กกตูมมาหลังนี่นะ
ตูม
กกตูม
ว่าจะย้ายไปหมดเลย
เอา
กี่หลัง
ค่อยไปไง
หลังนี้สวยกับเพื่อนนะ
ฮะ
ค่อยทยอยออกใช่ไหม
ใช่
ประกาศขาย
ไปพาไปหน่อย
ขาย
ผู้ช่วยพาไปเก็บเห็ดหน่อยค่ะ ไปพาไปเก็บเห็ดนะจ้า
ยืนและรถน่ะ
พาไปเฮ็ด
คุณไม่เอาเลยบอก
โอ้ย ยางไปผู้ไป
รถเธอเนี่ย
ยางผู้หญิงเนาะ
ยืนแน่
ไป
บาทเลย
พาไปหน่อยค่ะพี่
ประกาศมือใช่ไหม
ขอสีจ้างดอกมื้อนี้หนนะ พาไปปลาเห็ดหนาจักร้อย
บ่ต้องจ้างกัน มาหนังกล้าจ้างบ่เฮ็ด
จ้างก็บ่ไป
กาจ้าง
จ้างก็ไม่ไป
กาจ้างถ้าจะพาไปน่ะ
ยังใหม่อยู่นะ
ไปได้แต่ว่ามีรับประกันว่าเราขอเฮ็ดได้
ไปด้วย
แต่ว่าผ้า
เฮ็ด โหตลอดแล้ว
แม่ครับ
หัววางใดเฮ็ด
ฮะ
ส่งนี้จะไปลุยที่ไหน
เลย
ส่งจะไปที่กกตูมไปหา
คำผู้สาวเลยครับ
เห็ด
เหรอ
จ้า
สาวเจอผู้บ่าว
โอ้อยากไปด้วยเหมือนกันเนาะ
ไปดูพี่จะไปไหม ไปไหม
ผู้สาวไปเจอผู้บ่าวเลยมี
อยากไปด้วยเหมือนกัน
นั่นมีเพชรแหละ
แม้หุ่นเสื้อเขียวหุ่นเตี้ยนเฮ็ดน่ะ
ไป
ใส่พลอยสิพาไป
แต่ไม่ได้กินข้าวเลยสิประเด็น
ไป
อ๋อ
ไปแล้วเนาะ
ยกอีกแล้ว
ไปหาทางลงนะ
หนึ่งหลัง นี่นะคะ
อันนี้มือมันหนัก โตโจโตโจ
มันหนักมันละเอียง ซื้อไปนอนที่สวนยางมั้ง
เออดีเลยนะ อยากได้อย่างสักหลังไปที่สวนยาง
พ่อนิ่มอยากได้ไปบายของเขาแล้ว
ไปนอน ไปนอนที่สวนยาง
เออหยุดยาง
ไปรอหยอดน้ำกรด
โอ้เราก็ยกไปไว้ที่นาหลวงหนึ่งอันสิ เดี๋ยวต้องถามป่าแดงราคาพิเศษก่อนจะเอาไปไว้ที่นาหนึ่งหลัง ไปแล้วนะคะอีกหนึ่งหลังเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวขายอีกนะคะถ้ามีใครสนใจก็สามารถมาติดต่อป่าแดงได้เลยนะคะ แต่ว่าราคาก็คุยกับป๋าเพื่อนเองนะคะว่าหลังเท่าไหร่
อะไรขึ้นนะครับโอ้โหเป็นกลุ่มเลย
อันนี้คือเป็นนางบ้งนั่นแหละดักแด้นะคะที่เราไม่ได้เก็บก็คือจะเป็น
เนี่ยนะ โอ้นี่
ผีเสื้อ
ที่ตอนจะกินใช่ไหม ตอนนี้กินร้านกินมันได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะพี่ปล่อยให้เขา
อ๋อ
สู่ธรรมชาติอันนี้คือมันหลงตาเราไง
โอ้ลงตา
หาไม่เจอ
ขนาดเป็นกลุ่มอ้าวถ้าเกิดเราไม่กินมันจะเป็นฝูงกันนี้ไหม
เป็นฝูงกว่านี้เยอะกว่านี้
โอ้นี่
กาแฟ TP พี่พัดลืมทุกอย่าง
สาปานได้กาแฟแล้วลืมอุปกรณ์การหาเห็ดเผาะนะคะต้องให้มาริโอกับพากลับไปเอา
ใช่แม่ออฟรออยู่นี่ก่อนนะ
จ้าเดี๋ยวรอ
พ่อจะเอาถุงแยกกับทัพพีก็พอ
โอ้ยจะซ้อนได้อยู่บ่ลูกไอ้ล้อนะ
ไปได้ปะ
ได้นี่ล้อเท่าจักรยานเลยได้นี่
ซ้อนกันได้ไหม ถ้าไม่ได้จะให้มาริโอไปให้ขับไม่เป็นหรอก
อ้าว โอ้ <laughs> ขาซิ่งไปแล้วนะคะมาริโอพาสาวปาน
เขาไปไหนอ่ะ
ไปเอาตะกร้านะคะอ้าวเอามะเขือมงคลมะเขือ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวพี่นิกโมโห
ไม่เอาลูกไม่เอาโอ้ยน่ารักเอาเขาอันนั่นกันแล้วเนาะนี่โอ้ยเป็นเพื่อนกันดีซะเลย
โอ้ยคารวะแล้วนิกกี้เอ้ยดีใจใหญ่เลยแม่ออฟเอ
นิก้กี้
ย
เราไปหาเฮสเหรอ
จะไปหาเห็ดเผาะจ้า
หาเห็ดเพาะ
แม่อ้อมเราได้ไปจำปาดง
ไปค่ะ
วันที่
มื้ออื่น
ฝากน้ำผึ้งไปหนึ่งขวด
ได้ค่ะได้ฝากเลยจ้า
โอ้คุณจะเราถึงเนาะ
ป้า
นิกกี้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 
เขาเล่นด้วยกันแล้วเนาะน้องแอน
เด้อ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 
นิดนึง
นิดนึงว่ะเอ้ยคารวะอีกคารวะอีกเนาะ
เอ้ ยน่ารักเชียว
เจอกันใหม่ค่ะที่หน้า
นิกกี้นะคะเนี่ยน่ารักมากเลยลูก เล่นกับมะเขือมงคลสบายสบายเลยนะเนี่ย
เล่นด้วยกันแล้วใกล้กันได้แล้ว
นั่นเห็นไหมนี่ วิ่งเล่นด้วยกันแล้วนะเนี่ยเอ้ย
เอาแม่ชื่อว่าเขาเลยวัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก รูปหล่อมากเลยนี่เว้ย
ฝนไม่หล่นแล้วฝนไม่ร่วง
เว้ย คนไม่ล่วงแล้วลูกไหนดูสิดูสิดูสิ
แจ้งนะลืมตลอด
ไปหาเห็ดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาแวะ ไปหาเห็ดก่อนนะจ๊ะ
ไม่ยานบ่
ป้าไปหาแกคนจะตื่นเด็ก
เดี๋ยวมันลงป่ายังไม่เห็น ใครจะเห็น
ใส่เสื้อสีแดงแล้วเขาจะเห็น
โอ้ค่อยเอากับพื้นกับไฟไปด้วยนะ
สาวปานบอกว่ากันหลงทาง
การหลงทางเขาก็จะจุดไฟ
เอาไปแกงเห็ดเหรอ
เอาไปแกงเห็ดใส่กระทั่ง
แม่พี่ไม่รู้จักเนาะบ้านบักนาวนี่อยู่แถวไปป่วงดู
ไม่ได้ห่อข้าวนะ
ไม่เคยเลย
ไปป่วงดูเราก็
ไปห่วง
ตั้งแต่เกิดเฮ้ยถ้าแต่วิวมาคงจะไปแล้วล่ะเนาะ
ต้องถามวิวเห็นในคลิปวิวอ่ะ
ที่แรกเราก็ว่าจะคิดอยู่ในใจว่าจะอยากไปชวนวิวไป
ไปไปไปเดี๋ยวเราเผื่อเขายังไม่ไปเราไปกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะหาหน่อไม้หุ้นรอเพื่อนๆนะคะ โอ้ไกลมากเลยที่เราเข้าไปเนี่ย
โอ้ได้หลายโล
ได้หลายโลมากนะคะ FC ไม่ใช่เห็ดเด้อ แต่ว่าระยะทางใช่ไหมพ่อ
ทางที่ตูดม้า
โอ้นี่โอ้เยอะอยู่เนาะหน่อไม้หุ้นนั่นน่ะ ต่ำๆนะ อีพ่อไม่เห็นบ่ ป๊าดหน่อไม้สับลาบอยู่เลยนี่ไงนี่ไง
ก็บ่เห็น
มีดก็ไม่ได้เอามาเนาะนี่ปาดเอาเลยนี่ ขะเนียงหน่อไม้
ได้หน่อไม้ครับมาแกง
ไม่ได้ เห็ดก็เอาหน่อไม้เห็ดก็ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวหาหน่อไม้รอสาวปาน ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้หา มันสูงแล้วเนาะนี่จะใบได้อยู่บ่ปอกได้มั้ยนี่
เราจะเอาเขานำ
ตอนดึงนี่มันคือใหญ่นะแต่เราเอาไปแล้วมันน้อย
เพื่อมันเหี่ยงด้วย
นี่ไง ป๊อถ้ามันออกนะเต็มขอนได้นี่ เห็ดบดได้นี่ แต่จะไม่เอาหรอกเพราะว่ามันนั่นแล้ว มันแห้งแล้ว นี่นะคะเห็ดเผาะ ได้อยู่ประมาณสัก4 ขีดนี่แหละ ของเรานี่ละนี่สองคนนะคะนี่ <laughs>
ได้หลายโล
ได้หลายรูพ่อนิ่มบอก
จนรถ
การเดินทางนะคะหลายรู
ทรมานรถ
สงสารอยู่ด้วยนะรถนี่ ตอนนี้ก็รอแม่พีกับสาวปานนะคะเราก็หาหน่อไม้รอก็ได้น้อยเดียว
ไม่มีสัญญาณเลยแล้ว
ถ้าหลงทางก็เรียบร้อยเลยแหละ ป่ากว้างมากเลยนะคะ แต่มันก็มีหลายซอยมากเลยนะพ่อ ถ้าเราไม่มีรอยรถนี่ก็โอ้สงสัยจะหลงอยู่ได้ นี่นะคะเจอแล้ว นี่ไงอีกหนึ่งดอก ได้2 ดอก อันนี้น่าจะเป็นดอกเล็ก เจอแล้ว อะไรพ่อนิ่ม เหมือนจังเลยเนาะ อันนี้พ่อ
เดี๋ยว
นี่ใช่หรือเปล่า นี่ เดี๋ยวขูดดูก่อนนี่ อันนี้หนึ่งดอก นี่นั่นแหละ แล้วก็มาตรงนี้อีกนะคะหนึ่งดอกนี่ไง
ญาติเดี๋ยว
ญาติกันญาติกันนี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยจะได้หาไปแบบเป็นทุกตารางนิ้วแล้วเนาะบัดนี้
เคลียร์
สะดูก่อน ออกไหม นี่พ่อเห็นก็บอกหน่อยเด้อ ไม่ต้องแย่งกันนะสองคนเนี่ย
แย่งมาแล้ว
ไหนล่ะ
โอ้โห
โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วอะไรเนี่ย ก็หมานอยู่โอ้ไม่ตองบังนี่ FC นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่ค่ะ อันนี้เห็นสองดอก นี่
ให้เขาพาไปด้วย
เราไปช้าๆเนาะไม่ได้แล้วถ้าไปเร็วน่ะนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะนี่ อันนี้อีกนี่ อันนี้อีกนี่ อันนี้อีกโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่ พอได้
เดี๋ยวเขาจะมา
เก็บเอา ฝั่งพ่อฝั่งนู้นไม่มีเหรอ เอาไม้กวาดนะ
ทำไมเราประมาณ